สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูกันนะครับว่า iOS สิบสี่จุดห้า เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งมีอะไรเด็ดนะครับ ก็จากที่เคยทำคลิปตัว First Look iOS สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงกับ iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดห้า นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ยมีเวอร์ชัน iOS สิบสี่จุดหก มาให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ iOS สิบห้า ก็เตรียมให้ลูกค้าเนี่ยดาวน์โหลดได้ในอนาคตกันเร็วๆนี้นะครับ ทีนี้ มาในหัวข้อนี้นะครับว่ามีอะไรเจ๋งใน iOS สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็ นอกเหนือจากที่กล่าวไปเนี่ยก็คือตัวเวอร์ชัน สิบสี่จุดห้า เนี่ยเน้นจุดประสงค์ในการ แก้ไขแล้วก็เพิ่มตัวแอปใหม่นะครับ ก็คือจริงๆแอปตัวนี้ ก็ไม่เชิงเรียกว่าตัวแอปพลิเคชันสักทีนะครับ เรียกว่าเป็นบริการหรือว่า service ที่ Apple เพิ่มเข้ามาใน iOS มากกว่านะครับ ก็คือเป็นแอปอขอติดตามกิจกรรมต่างๆของเรานะครับ เดี๋ยว ก่อนที่จะ อธิบายต่อเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ลองดูวิดีโอนะครับ
คุณอาจจะเริ่มเห็นสิ่งนี้แล้ว ฟีเจอร์การแจ้งเตือนความโปร่งใสในการติดตามของแอปใหม่ คือฟีเจอร์ที่ทำให้คุณมีทางเลือก ทางเลือกว่าจะให้แอปนำข้อมูลของคุณไปใช้หรือแชร์ยังไงบ้าง ข้อมูลต่างๆ เช่น อายุ ตำแหน่งที่คุณอยู่ ข้อมูลสุขภาพ อุปนิสัยการใช้จ่าย รายชื่อติดต่อ และประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ นี่แค่เริ่มต้นนะ แม้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้เส้นทางที่คุณวิ่ง แท็กรูปถ่าย หรือติดตามสถานที่ที่คุณอยู่ เพื่อให้ร้านค้าใกล้เคียงได้เสนอส่วนลด แต่แอปบางแอปก็มีตัวติดตามฝังอยู่ และจะเก็บข้อมูลที่เกินความจำเป็นไป แชร์มันกับบุคคลที่ สาม เช่นนักโฆษณาและนายหน้าซื้อขายข้อมูล พวกเขาจะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณหลายพันข้อมูล และสร้างเป็นดิจิทัลโปรไฟล์ของคุณขึ้นมา เพื่อนำไปขายให้ผู้อื่น บุคคลที่ สาม เหล่านี้ก็จะใช้โปรไฟล์ของคุณในการยิงโฆษณา และยังใช้มันคาดคะเนและสร้างอิทธิพลต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจของคุณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่ตัวคุณไม่รับทราบและไม่ยินยอม แต่ข้อมูลของคุณก็ถูกซื้อขาย คุณกลายเป็นสินค้า และนี่คือเหตุผลว่าทำไมขณะนี้ผู้ใช้ iPhone จึงได้รับคำถามสั้นๆ ง่ายๆว่า คุณอนุญาตให้แอปติดตามคุณหรือไม่ บางทีคุณอาจจะโอเคกับการมอบอีเมลหรือสถานที่ที่คุณอยู่แก่แอป ให้พวกเขาแชร์ข้อมูลของคุณเพื่อส่งโฆษณาที่ปรับแต่งมาเพื่อคุณ หรือสร้างเป็นโปรไฟล์เกี่ยวกับคุณ แล้วถ้าคุณไม่โอเคล่ะ ก็นี่แหละ เหตุผลที่เรามีการแจ้งเตือน ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ขึ้นอยู่กับคุณเลย แต่ที่ Apple เราเชื่อว่าคุณควรมีทางเลือก ความโปร่งใสในการติดตามของแอป ฟีเจอร์ใหม่ง่ายๆ ที่ให้คุณควบคุมข้อมูลของคุณเอง
อ่าโอเคครับ ก็ จากที่ เป็นคำกล่าวที่อยู่ในตัววิดีโอนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูเรื่องความโปร่งใสของตัวแอปนี้กันนะครับ ก็อย่างที่หลายๆท่านเนี่ยที่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าตัว แอปพลิเคชันหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราใช้งานบนเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือ ระบบต่างๆ หรือบนคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย ก็อย่างที่ในวิดีโอได้กล่าวไว้เขาก็คือมันจะทำการเก็บบันทึกข้อมูลของเรานะครับทั้งหมดเลย เก็บไว้เพื่อที่จะ นำไปต่อยอดสานต่อในธุรกิจนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงให้ใกล้ตัวอีกหน่อยก็อาจจะเป็นพวกแบบ เวลาที่เราเล่นใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook อยู่ แล้วเราพูด หรือสนทนาที่เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็อย่างเช่นว่า เราพูดว่าเราอยากจะทำการซื้อ ตู้เย็นหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ก็พอเราใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะเจอโฆษณาที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องการ โผล่ขึ้นมานะครับ โดยที่โผล่ขึ้นมาได้อย่างประหลาดใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวทีแล้วนะครับว่าทาง มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์ Facebook เนี่ยเป็นผู้บอกเองว่า ได้แอบติดตามแล้วก็แอบใช้งานตัวการติดตามกิจกรรมของเรานะครับ ก็คือออกมายอมรับตรงๆนั่นเอง เพื่อที่จะไปสานต่อทางธุรกิจต่างๆ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่เป็น Apple เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาจะเน้นเรื่องความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยนะครับ อะไรที่ทำให้ละเมิดการเป็นส่วนตัวเนี่ย ก็ Apple ก็จะพยายาม ทำผลิตภัณฑ์ที่ ออกแบบมาต่อต้านสิ่งเหล่านั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอตัวแอปตัวเนี้ยมันก็จะทำการขอติดตามนะครับ ถ้ามีแอปพลิเคชันใดที่อยู่บนระบบเนี่ยอยากจะ ติดตาม ตัวเราติดตามผู้ใช้ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ จะเรียกว่าการเข้าถึงข้อมูลโฆษณาประจำตัวของระบบนะครับ หรือเป็นตัวย่อว่า ไอ ดี เอฟ เอ ทีนี้เนี่ย เมื่อสักครู่ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยผมได้เจออยู่ หนึ่งแอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกธนาคาร หรือว่าแอปพลิเคชันถ่ายรูปต่างๆเนี่ย ก็พอเปิดเข้าแอปพลิเคชันมาหน้าแรกเนี่ย มันก็ชวนให้เปิดฟังก์ชันเหล่านี้เลย อ่า โดยที่ แอปเป็นภาษาไทยแต่ว่าข้อความเหล่านี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เผื่อใครที่เผลอกด yes กด yes ไปตามๆโดยที่ไม่ได้อ่านนะครับ ก็อาจจะต้องเข้าไปจำกัดสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่อยากให้ตัวแอปเนี่ยติดตามข้อมูลของเรานะครับ ทีนี้วิธีการที่จะ เข้าไปดูนะครับว่า ตัวแอปพลิเคชันไหนในเครื่องเราเนี่ยทำการขอติดตามเราบ้างนะครับ ก็ให้เราไปที่ ตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ความเป็นส่วนตัวนะครับ ที่เป็นรูปฝ่ามือ ถ้าเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ privacy นะฮะ แล้วก็ตัวเมนูที่สองครับ ตัว tracking อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเห็นครับว่า มีแอปพลิเคชันนะที่ จะทำการขออนุญาตเราอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครได้เปิดขออนุญาตไปแล้วเนี่ยเปิดอนุญาตให้ตัวแอปมันขอติดตามเนี่ย มันก็จะมีปุ่มเขียวเปิดอออยู่ด้านบนนะครับ อ่า ส่วน ใครที่ยังไม่ได้เปิดหรือต้องการจะปิด หรือว่าต้องการจะเปิดให้เฉพาะบางแอปแอปใดแอปหนึ่งตามที่เราต้องการเนี่ย ก็ดูที่รายชื่อแอปที่ทำการขอติดตามด้านล่างได้เลยนะครับ เราเลือกเปิดปิดได้ตามอัธยาศัยเลย ทีนี้ การตั้งค่าเนี่ยก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ประโยชน์เรื่องการใช้งานก็อย่างที่เราดูไปในวิดีโอ ทีนี้เนี่ยถ้าในความคิดผมที่อยากจะเสริมก็ ถ้าสมมุติว่าเรา ทำธุรกิจ ที่เกี่ยวกับการโฆษณาหรือว่าต้องพึ่งสื่อเหล่านี้เนี่ยจริงๆอ่ะ เราก็อาจจะ เปิดอนุญาตมันบ้างนะครับ บางแอป อย่างเช่นแล้วก็ตัวแอปเนี่ย เวลาที่ทำไมมันถึงรู้เลยอาอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับว่าทำไมมันถึงรู้มันถึงแอบฟังเราได้ ถ้าเราอนุญาตแค่ตัว Facebook อย่างเดียว คือจริงๆอ่ะ Facebook เนี่ย มัน มันไม่ได้ขออนุญาตเราเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นแอปพลิเคชันของเขาเอง เราเข้าไปเล่นแอปพลิเคชันของเขาหรือเว็บไซต์เขาเนี่ยก็เสมือนเข้าไปเหยียบในบ้านของเขานะครับ ก็เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเราตัวเรานะครับในการติดตามข้อมูล ทีนี้ทำไมผมถึงยกตัวอย่างแอป Facebook ครับ เพราะว่าแอป Facebook เนี่ยเราเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับ ไม่ว่าจะวัยเด็กวัยกลางคนหรือ วัยคนโตนะครับ วัยผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเล่นหมด แล้วทีนี้เวลาที่เราไปกดสมัครหรือไปดูเว็บไซต์อะไร หรือไปเข้าแอปอื่น ไม่ว่าจะเป็นแอปที่สามารถล็อกอินหรือต้องสมัครใหม่ มันก็จะมีตัวเลือกเสมอครับ ตัวเลือกที่บอกว่าล็อกอินด้วย Facebook นั่นเอง อ่าทีนี้ถ้าเกิดเกิดว่าใครล็อกอินด้วย Facebook เนี่ย ตัวแอปพลิเคชัน Facebook เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆนะครับ เชื่อมโยงข้อมูลของเราเหมือนอย่างอ่าเป็นขั้นตอนของการทำงานที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เนี่ย ถ้าในกรณีของ Facebook เราอยากจะให้มันเลิกติดตามเนี่ย ไม่มีทางนะครับ นอกจากว่าเราจะเลิกเล่นตัวแอปมันไปนะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปครับว่าเราเข้าไปบ้านเขาเจ้าของบ้านเขาไม่จำเป็นต้องขออนุญาตเรานะครับ ทีนี้ ในส่วนของแอปพลิเคชันอื่นๆนะถ้าอยากจะให้มันลด การติดตามลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องคอยมาจุกจิกจำกัดเนี่ยก็อย่างเช่นตัวเกมต่างๆนะครับ ถ้าเกมเกมนั้นเนี่ยสามารถสมัคร ไอ ดี เป็นของเกมมันเองได้เลยเนี่ยก็แนะนำว่าสมัครเป็น ไอ ดี ของเกมแล้วนะครับ โดยการเอาอีเมลของเราไปสมัคร อ่าหรือว่าหลีกเลี่ยงการใช้ การล็อกอินด้วยแอปพลิเคชันที่เชื่อมโยงกันต่างๆเหล่านี้นะฮะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าช่วยได้สำหรับคนที่ไม่ชอบให้มาติดตามพฤติกรรมหรือกิจกรรมของเรานะครับอ่าก็อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมปิดฟังก์ชันนี้ไปนะครับ ก็คือจะไม่ให้อะไรติดตามเลย ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่าจะเป็น ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แต่ก็มีบ้างนะครับที่มันหลุดรอดไปเพราะว่าด้วย ผมเนี่ยใช้งานพวก แอปพลิเคชันเกมเยอะ ทีนี้พอเวลาที่ล็อกอินด้วย Facebook เนี่ยมันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกเรานะครับ ในเวลาที่เราจะสามารถเห็นเพื่อนที่เรา contact กันอยู่ใน Facebook เนี่ยเล่นเกมเกมนั้นด้วยนะครับ ก็ยังสามารถเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้ ทีนี้ ตัวคลิปเนี่ยก็จริงๆก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่มีความสำคัญมากเก็บไว้ในอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ก็จริงๆก็เปิดไปปล่อยเลยตามเลย อยากจะมาปิดมาเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เพราะว่าข้อดีมันก็มีในเมื่อถ้ามันสามารถยิงโฆษณา ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้มากขนาดนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างเช่นเวลาที่เราต้องการจะหาเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านสักตัวหนึ่งแต่ไม่ทราบว่าจะซื้อที่ไหน หรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันหาไม่ได้ตามท้องตลาดนะครับ ก็การถูกยิงโฆษณาเหล่านี้สามารถช่วยเราได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราทำการค้นหาตาม Search Engine ต่างๆ หรือค้นหาผ่านเว็บไซต์ Facebook เนี่ย มันก็จะทำการ ยิงโฆษณามาให้เราเห็นเป็นระยะนะครับทำให้เราเนี่ย อา อาจจะเข้าถึงตัวสินค้าเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเองผมก็เคยซื้อสินค้าเพราะว่าโดนยิงโฆษณาแบบนี้บ้างเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับ จุดเด่นที่อยู่ใน iOS สิบห้า ก็คิดว่ามีแค่ตัวนี้แหละครับ นอกนั้นก็อยู่ใน First Look ในการทำความรู้จัก iOS สิบสี่ ที่เคยกล่าวไปแล้วนั่นเองครับ แล้วก็คลิปต่อไปอาจจะต้องเตรียมพบกับ iOS สิบสี่จุดหก ตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไป iOS สิบห้า หรืออาจจะไปเจอกันใน First Look iOS สิบห้า เลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ